สวัสดีค่ะ วันนี้มาแจกสูตรวิธีทำตัวแป้งลอดช่องสิงคโปร์ บอกวิธีเก็บรักษาให้ได้นาน บอกละเอียดทุกขั้นตอนเลยนะคะ ก่อนไปรับชมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ เราก็จะมาเริ่มทำแป้งกันเลยค่ะ เราก็จะมาตั้งน้ำกันค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไป เปิดไฟใช้เป็นไฟแรงค่ะ จากนั้นก็ใส่ใบเตยมัดลงไปต้มรวมกันจะได้ช่วยเพิ่มความหอม เสร็จแล้วก็รอจนกว่าน้ำจะเดือดขึ้นมาค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ต้มน้ำมาจนร้อนเดือดขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะปิดแก๊สค่ะ ก็จะนำแป้งมันที่เราเตรียมไว้นะคะ มาทำให้เป็นหลุมตรงกลาง จากนั้นก็เทน้ำร้อนจัดลงไปผสมค่ะ ในขั้นตอนการผสมแป้งมัน ให้ใช้เป็นน้ำที่ร้อนจัดเท่านั้นนะคะ ในการผสมแป้ง เพราะในขั้นตอนนี้ถ้าเราใช้เป็นน้ำเปล่าธรรมดา หรือน้ำอุ่นนะคะ ก็จะทำให้ตัวแป้งของเราไม่จับตัวกันค่ะ พอตัวแป้งไม่จับตัวกันนะคะ ตอนที่เรานำไปหั่นเส้นตัวเส้นแป้งของเราก็จะขาดหรือว่าหักง่ายค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้แป้งยังมีลักษณะที่ร้อนอยู่นะคะ เราก็จะใช้ไม้พายในการคนผสมแป้ง ไปจนกว่าจะเริ่มอุ่นเริ่มที่จะใช้มือนวดได้ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้คนผสมมาจนแป้งเริ่มอุ่น เริ่มที่จะใช้มือนวดได้แล้วนะคะ เราก็จะเปลี่ยนมาใช้มือในการนวดแป้งค่ะ และในระหว่างที่เรานวดแป้ง ตัวแป้งแห้งเกินไปก็สามารถทยอยเติมน้ำร้อนลงไปผสมได้ค่ะ หรือตัวแป้งแฉะเกินไป ก็สามารถทยอยเติมแป้งมันลงไปผสมได้ค่ะ ที่สำคัญนะคะในการนวดผสมแป้ง จะต้องใช้เป็นน้ำที่ร้อนจัดเท่านั้นในการผสมค่ะ พอนวดแป้งผสมเข้ากันดีแล้วเราก็จะพักแป้งไว้ ยี่สิบ นาที เพื่อให้แป้งได้อิ่มน้ำค่ะ โดยในขั้นตอนนี้ก็แนะนำให้หาภาชนะมาปิดไว้ด้วยนะ เพื่อกันตัวแป้งของเราโดนลมค่ะ แป้งจะได้ไม่แห้ง ตอนนี้เราก็ได้พักแป้งไว้ครบเวลาแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำแป้งออกมานวดเพื่อให้แป้งคลายตัวก่อนค่ะ โดยในขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะนำแป้งมันมาโรยบางๆที่เขียงนะ กันแป้งติดค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำแป้งที่เราพักไว้ครบเวลาลงไปนวดเพื่อให้แป้งคลายตัวค่ะ พอนวดแป้งจนคลายตัวดีแล้วนะคะ เราก็จะนำแป้งมาแบ่งเป็นสองส่วนค่ะ เพราะในวันนี้เราจะทำสองสีนะ พอตัดแบ่งแป้งเป็นสองส่วนเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำมาผสมสีกันเลย ในวันนี้เราใช้เป็นสีผสมอาหารสีเขียวแอปเปิลค่ะ ก็ใส่ลงไปได้ตามความชอบเลยนะ พอใส่สีผสมอาหารลงไปเสร็จนะคะ เราก็จะนวดผสมแป้งและสีผสมอาหารให้เนียนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ และตอนนี้เราก็ได้นวดแป้งมาจนเนียนเข้าไปเนื้อเดียวกันนี้แล้วนะคะ ลักษณะแป้งก็จะยืดหยุ่นง่ายไม่ขาดง่ายแบบนี้เลยค่ะ ส่วนความเข้มอ่อนของสีนะคะ ก็จะสวยประมาณนี้เลยค่ะ ใครที่ชอบเข้มอ่อนกว่านี้ก็ปรับได้ตามความชอบเลยนะ นวดแป้งเสร็จนะคะ เราก็จะพักแป้งในส่วนนี้ไว้ก่อนค่ะ จากนั้นเราก็จะไปทำสีอื่นต่อกันเลย สีที่สองเราใช้เป็นสีชมพูแดงเชอรี่ค่ะ ส่วนความเข้มอ่อนของสีก็ให้เราปรับได้ตามความชอบเลยนะ พอใส่สีผสมอาหารลงไปเสร็จนะคะ เราก็จะนวดไปจนกว่าสีผสมอาหารและแป้งจะเข้ากันดีค่ะ ตอนนี้เราก็ได้นวดแป้งมาจนเนียนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันนี้แล้วนะคะ ลักษณะตัวแป้งก็จะยืดหยุ่นง่ายไม่ขาดง่ายแบบนี้เลยค่ะ ส่วนใครที่ทำแล้วตัวแป้งยืดไม่ได้แบบนี้ แสดงว่าแป้งใช้ไม่ได้นะคะ พอเรานวดแป้งเข้ากันดีแล้วต่อไปเราก็จะนำมาขึ้นรูปกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะนำแป้งมาขึ้นรูปนะคะ เราก็จะใช้แป้งมันโรยบางๆ เพื่อกันตัวแป้งติดเขียงค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำตัวแป้งมาคลึงให้เป็นลักษณะทรงกระบอกค่ะ เวลารีดจะได้รีดง่าย พอคลึงแป้งได้เป็นรูปทรงกระบอกแล้วนะคะ เราก็จะนำตัวแป้งมารีดให้เป็นแผ่นบางค่ะ ส่วนความหนาบางนะคะ ก็อย่าให้บางเกินไป หรืออย่าให้หนาเกินไปค่ะ เพราะถ้าตัวแป้งหนาเกินไป เวลาทานจะทานยาก ส่วนตัวแป้งที่บางเกินไป ตอนที่เราหั่นเส้นเสร็จแล้วนำไปต้ม ตัวแป้งของเราก็จะเละแล้วก็ขาดง่ายค่ะ ตอนนี้เราก็ได้รีดความหนาบางแป้งได้ตามต้องการแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำมาหั่นเป็นเส้นค่ะ โดยในขั้นตอนนี้เราก็จะใช้แป้งมันนะคะ โรยบางๆแบบนี้เพื่อกันตัวแป้งติดค่ะ ส่วนการหั่นเส้นแป้งนะคะ ก็หั่นได้ตามต้องการเลยค่ะ ใครชอบเส้นเล็กใหญ่ประมาณไหนก็หั่นได้ตามความชอบเลยนะ แต่แนะนำอย่าให้ใหญ่เกินไปค่ะ เพราะเวลาทานจะทานยาก และเส้นบางเกินไปก็ไม่ดีนะคะ ตอนที่เรานำไปต้ม เส้นแป้งของเราก็จะขาดง่ายแล้วก็เละค่ะ พอเราหั่นเส้นแป้งได้ตามต้องการแล้วนะคะ เราก็จะนำแป้งมันมาคลุกรวมกันแบบนี้ค่ะ เพื่อไม่ให้เส้นแป้งติดกันนะ ถ้าสังเกตว่าเส้นแป้งติดกันก็ให้เราแกะแยกออกจากกันค่ะ เพราะตอนที่เรานำไปต้ม เส้นแป้งของเราจะไม่ติดกันนะ พอเราคลุกรวมกันกับแป้งมันเสร็จนะคะ เราก็จะนำไปพักไว้ จากนั้นเราก็จะหั่นเส้นแป้งไปจนกว่าจะหมดค่ะ ตอนนี้เราก็ได้หั่นเส้นแป้งเสร็จแล้วนะคะ โดยในขั้นตอนนี้แนะนำให้ใช้แป้งมันคลุกรวมกันแบบนี้นะ เส้นแป้งของเราจะได้แยกออกจากกันค่ะ เวลานำไปต้ม เส้นแป้งของเราจะได้ไม่ติดกันค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะนำแป้งสีชมพูมาขึ้นรูปให้เป็นก้อนกลมค่ะ ส่วนแป้งสีชมพูนะคะ เราก็จะนำมาขึ้นรูปให้เป็นรูปทรงวงกลมค่ะ โดยในขั้นตอนนี้เราจะปั้นให้เป็นชิ้นขนาดเล็ก เวลาทานจะได้ทานง่ายค่ะ หรือในขั้นตอนนี้ใครจะทำเป็นตัว หรือจะทำเป็นเส้นก็ได้นะ หรือในขั้นตอนนี้ใครจะนำไปทำเป็นตัวคลองแคลงก็ได้นะคะ หรือจะทำเป็นเส้นก็ได้ค่ะ ส่วนวิธีการทำตัวคลองแคลงนะคะ เราก็ได้จัดทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้แล้ว สามารถกดดูได้ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ปั้นก้อนแป้งเสร็จแล้วนะคะ และในส่วนของสีชมพูเราก็ได้ทำเป็นเส้นด้วยนะคะ ก็เสร็จลงไปเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับวิธีทำเส้นลอดช่องสิงคโปร์ สูตรนี้ทำง่ายนะคะ ส่วนวิธีการทำเราก็ได้อธิบายอย่างละเอียดในคลิปแล้วนะคะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูค่ะ ส่วนวิธีการเก็บรักษาให้ได้นาน แนะนำให้บรรจุใส่ถุงแล้วใช้หนังยางรัดให้แน่นค่ะ จากนั้นก็เก็บไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดา จะสามารถเก็บไว้ได้นานหนึ่งเดือนค่ะ หรือจะเก็บใส่ภาชนะที่มีฝาปิดก็ได้นะคะ เก็บไว้ในตู้เย็นช่องฟิตค่ะ ก็จะสามารถเก็บไว้ได้นานหลายเดือน พอเราจะนำออกมาทานนะคะ แนะนำให้พักไว้ให้คลายตัวก่อนค่ะ จากนั้นค่อยนำมาต้ม แล้วก็ทำเมนูได้ตามความชอบเลยค่ะ ก็เสร็จลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูค่ะ ส่วนวันนี้เราก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ